กระทินเจ้าขายขนมแม่แน่
อ๋อเดี๋ยวมากันครับ
ขนมเองก็คือบ้านเนี่ยเออเจ้า
ครับ สวัสดีครับ
แต่เช้าเหลือเสื้อผู้ไทยยังไม่ออกคุณหลาน
วันนี้อยู่บ้านลุงพลครับ
ถ้าออกแล้วไลค์ให้ด้วยเด้อ
ครับวันนี้ร้านเสื้อผ้าของป้าคำใสครับ
ยังไม่ห้อย
อยู่หน้าบ้านลุงพลนะครับ เช้านี้บริเวณหน้าบ้านลุงพล วันนี้ลุงพลไปเต่างอยครับ จะมีงานที่เต่างอย ไปแล้วบอกครับ ยัง กินข้าวแล้ว <laughs> เดิน นี่หน้าบ้านลุงพลครับ ช่วงเช้าเช้า ให้ลุงพล
มากินข้าว
<laughs> ครับโอเคครับ
อ๋อเป็นยูทูบเดามือเนาะ
ไปไปหาคุดจิล้อมาได้เด้อเว้ย มาฮอดมาเลย
เมื่อกี้เนี่ยมาหอมเรา
มาฮอดเมื่อกี้นี่ ไปต่ออีกแหละ
เออจะลงไปเต่างอย
ลงไปเตองอยอ๋อครับครับเอาเลยตามสบายเลยครับ ขอบคุณครับ
มาไปกินข้าว
เอาเลย
ปิ้งกบนี่ ไปซื้อปิ้งกบ
โอ้ ยแวะซื้ออยู่ตลาดเลย
อยู่ อยู่บ้านพ้น บ้านนาตะหลิวอ่ะ แยกขึ้นมาพ้นอดีนะครับ
อ๋อบ้านพลบ้านพลนาตาลิวบ่เออ
อืม
เอามาทางนี้บ่
งานมาถนนตัดใหม่
ตันใหม่
เป็นตัดใหม่มากเลยครับ
อ๋อ
มันเลี้ยวเขา
ลงไปมาเลยเองมาเนี่ย
โอ้นี่เอ้ย
ไปมืออื่น
ไปมืออื่น เดินตลอดเลยเนาะ อันนี้ก็ว่าว่าเราคุยกับเมียว่าเฮ้ยเฮ้ยเราไปหาเที่ยวเนี่ย จะจะนำกลแต่พวกลุงพลนะวะ
โอ้เขาไปหัวพุนเดอร์อัน
ซุ่มเอฟซี
อันยูทูบนี่นะ
แมนอันเมื่อวานนี้อายมาดีน้ำเขาเขาว่าโอ้ยคอยจะได้รถเด้จะไปน้ำว่ะจะ
ไปฮอดระยองเลยน่ะ เขาไปฮอดระยองเลยอันนี่เลย
ละละไปฮอดระยอง ไปไปเพิ่นไปร้องเพลงน้ำเออ
ดิลี่
ยิงดี
นิกเอ
นานป้้าวอ่ะ
ย
ไปเขาไปฮอดระยองเลยเหรอ
กำลังออนอยู่แต่เลยกำลังออนเมียบานอยู่
ออนในบ้าน
<laughs>
ก็
ออนเลยออนในบ้าน
ออนออนคอไปแล้ว <laughs> อันนี้
เพิ่นก็ดูแลดีดีนะก็
บอก
เพิ่นจ้างลุงพันธุ์ได้มาขับรถให้ส่วนตัว
ครับขับรถเธอเนี่ย เออ
อืมรถฟอร์จูเนอร์เพิ่นเนี่ย
เออ
รถหญิงดีเนี่ย
อืมอืม
ในลุ ในลุงพันธุ์มาดูแล
เดี๋ยวพาไป แบบว่าคือไปนำ
การเป็นนี่ก็ใช้บริการลุงมัน เกรงใจเพิ่นคือกันล่ะเพิ่นก็ ว่าเปิดประตูให้เนาะเลย
อืม
มันบ่เคยเนาะเขาก็ขึ้นรถเปิดประตูเองมันก็เปิดประตูปิดประตูให้โอ้
<laughs> มันมันมันต้องมันต้องไปตามสเต็ปอันที่
เขิน โอ้
อืม
ปานนั้นเนาะ
อืม
โอ้ปานนั้น
เราบ่เคยแบบ
ไป
อิสระเอาเดี๋ยว
อืม
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เกรงใจเพิ่น
อืม
บ่บ่จักว่าพ่อผมเอา
เมื่อคืนมาแต่ระยองเลยบ่มาแต่จันทน์เลยบ่ หรือมา
อยู่กับบินครับ
อ๋อมานั่งเครื่องลงเสีย
นั่งรถมาเลย
นั่งรถมาเลย
ลงจากคอนเสิร์ตแล้วก็มาเลย
แต่ว่าเมื่อยรถมันกันเมื่อยรถเด้อ
อ๋อ เอาเลย
ลอง
พ่อเลอนี่
มะม่วงน้ำดอกไม้ไอ้แก้วแก้วขมิ้น มะม่วงคือว่านอยู่กับบิน น่าสามสิบบาท
อันนี้สามสิบบาท
เมื่อละสามสิบบาทสามหน่วยอืม
นวดละสามสิบบาท มะม่วงเผินน้ำดอกไม้
แก้วขมิ้น
ฮะ
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น
อืม
อ่านไม่เคยได้ยินนะ
มะม่วงยังกับเออแก้วขมิ้นตัวเดี๋ยวจะเอามาขายสุกสุกกินดิบ แก้วขมิ้นแก้วขมิ้นมาเออ ไอ้
ฮะ
ไปอาบน้ำให้เข้าอะไร
ลูกชายเหรอ อืม
ยังไปนั่ง
มันบ่ไปก็ได้ เดี๋ยวกันนี้ไปมันกินที่โพเลย เข้า
เมื่อแรกอ่ะบิมชื่อพ่อมากอันนี้เพิ่นยืนอยู่อัน หันหลังเสื้อเพิ่นอันรถตู้เพิ่นเงาะ อายขอถ่ายรูปเนี่ยยามมาข้างหลัง หันไปเพิ่ง ซุ่มเขาไอ้วิถ่ายรถอายถ่ายรถถ่ายรถดาราดังครับ
อืม
เอาตัวจำเพื่อขอถ่ายครับพอถ่ายแล้ว เอาเมื่อจะบอลฟัง บอลเพื่อนนี่นะ โอ้ยซีโฟซีโฟเดี๋ยวเบิกขึ้นก่อน
อืม
เออเอาของมาให้
นั่งลง
มันคิดฮอดแล้วเนี่ยมันเห็นหน้าหลายเมื่อ
อืม นั่งลงนั่งลง
อืม
อืมอ๋อ อ๋อ
ลูกชายไปโรงเรียนหรอมั้ง
ครับนั่งลง
อืมเพื่อไปส่ง
ลุง อ้ายคนนี้ลุง
อ๋อ
อืม
อืมจากความ
อ๋อลุงกิน
อืม
เพื่อเขาเลิกกัน
นะครับ มีในเวลาเฮามาดินมาคุยนำเพราะ เบิ่งส่งก็คือแล้ว บุญบุญแทบไม่ได้เวลาพัก เดี๋ยวแล่นไปมองหันมองนี้
เมื่อใดว่างนี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามมาว่างเลยบ่
คิวว่างบ่
ว่างแล้วอยู่ทางเช้าไปเพลงยิงลี่
ฮะ
ก็บอกว่าไปพิจารณาล่าแล้วยกเลิกบอก
เมื่อใด
ก็สองก็สาม ถามเรานะ
เราบอกบอก
เออ
เอานักนักข่าวเดี๋ยวมานำอยู่บ่
อืม ยังมีข่าวอยู่บ่
ตะบานทักคือมีคนเห็นมี
ในบ้านเขายังมีข่าวเลยอยู่บ่
ทักคือมีเห็นนะ คือมีคนเห็นเออเห็นเห็นอยู่เมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานลุงมานีบ่
มีเห็นเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยเออคอยมามาอยู่มาหน่อยนึงแต่เมื่อได้ไปเห็นสองแปดอยู่ผู้อยู่กลางบ้านหมด
มาแปดมาอยู่
สอง เห็นมาอยู่
เขาจะมาสัมภาษณ์ไปเมื่อวาน
สองแปด เมื่อวานนี่รู้สึกสัมภาษณ์อันนี้นะ เพื่อกับ แม่
บอกบอก
เออลืมคิดว่าเมบอลินนะ เห็นนะ
อ๋อ
ฮะ เพื่อนะไอ้เพื่อก็
จะมาพาให้หนี
นี่แหละ เมบอลินนะ
หนี
เออไอหมีนางอยู่เฮือนเขาอัน เขาเพื่อเอ้ยเพิ่นนะ ข้างอยู่ข้างเฮือนนะมองเขาขาย
ไอ้เวิร์ ครับเป็น
มองเขาขายอันหน่อไม้นะเออไอแย้มอ่ะเออเขานั่งอยู่หันแหละ
นายแย้มนายแย้ม นายแย้ม
เห็นเขานั่งสัมภาษณ์อยู่หัน มันนี้ไปเอ็ดเพิ่นนะบวงสรวงบ่
บวงสรวงพญาเต่างอย
อ๋อ อันห้องอัน
ค่านี่ เขากินที่พูดนะ
อ๋ออันตัวนี้หรือเปล่าของบีมซิโฟ
บ่แม่นจ้างล้านหนึ่งเด้อบ่แม่นเด้อ
เออ
ไทยรัฐอะ ไทยรัฐไปพาดหัว ลุงพลเซ็นสัญญา เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนี่นะ
เออ
หนึ่งล้านบาทผ่านมาบ้างไงในโลกเบิ่งโอ้ย
เออ เออ เออ
พวกปัญญาอ่อนนะ
เออ
คือ
คือมันไปอันนี้เซอร์พวก
เขาไปพาดหัวข่าวใหญ่เกินไปคนคิดว่าผมได้เงินล้านเหมือน
เออ เออ
สัญญาหกเดือน หกเดือนกับ สัญญาเดือนละห้าหมื่น หกเดือนเป็นเงินเท่าไหร่สันลง
เออ
หกเดือนได้
เออเออ
ต้องเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาหกเดือนเขาพาไปยังก็ต้องไปนะ
เออ แมนแล้วแต่ว่าเขา
คือเมื่อนี่เขาพาไปก็ต้องมานะ
เออเออคือว่าง่ายคือเขาเราไปเอางานเชื่อเขาเอาเข้าไปเขาก็เขาก็ต้องว่าง่ายคือเขาเป็นพรีเซนเตอร์เขาเออ
งานอื่น แม่นครับนั่นอืม เขาจ้างเขาจ้างเดือนละห้าหมื่นกะ
เออ
ห้าหมื่นหารสาม หารสามสิบหมื่น
เออ
ตกมือละพันห้า
เออ
ก็คิดแค่นั้นล่ะเงินแม่นบ่แม่นบ่ผมคิดถูกอยู่บ่
เออ เออชื่ออะไรแล้ว
อ่า
เออ
ก็ตกมือละพันห้าค่าค่าตอบแทนน่ะเขาสิพาไปใส่ก็ตามพันห้าสนะ
เออ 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 เออ
อันนี้ไทยรัฐไปผ่านหัวน่ะหนึ่งล้านบาท
เออ
จบสิ้นสัญญาโอ้ย
เออ
โดยที่ไทยรัฐบ่ได้ถามรายละเอียด
อืม
บ่ได้ถามรายละเอียดลงลึกว่า สัญญามันมีกี่เดือนลุง
อืม
อ่าไอ้ที่ว่านี่เนี่ยอย่างแฮชแท็ก
คือคือ คือเขามีมีมีเบิ่งรายละเอียด
เออนี่แฮชแท็กลุงพลต้องได้หนึ่งล้านเนี่ย
เออ
เขาบริษัทเนี่ยขายผลิตภัณฑ์ได้เนี่ยหนึ่งล้านกล่องนะหนึ่งล้านกล่องลุงพลถึงจะได้หนึ่งล้าน
เออ เออ อันนี้ก็ยังฟังอยู่ว่าฮะมีได้ไปเบิ่งอะของไทยรัฐนะแต่ว่าเห็นแต่ว่าโอเค
แต่ว่ารายละเอียดต้องเบิ่งอยู่ในนั่นวันนี้ลุงรายละเอียดต้องเบิ่งใน
แม่ อืม
เอ่อ ในสัญญาว่า เขามีกำหนดจักเดือนขายหนึ่งล้านชิ้นเนี่ยถึงได้หนึ่งล้านเนี่ย
อืม อืมอืม
ยอดขายเนี่ยสามารถเบิ่งได้ตลอดเขาก็บอกอยู่
แมน แมน
คุณปิ่นก็บอกอยู่ว่า ลุงสามารถเช็คได้ตลอด
แมน
มึงกินกบอยู่เนาะหมาเนาะ มึงว่าบ่กินกบ เนาะ มึงว่ามึงกินกบ
เห็นไหม
ใครอยู่กินกบ
เออ
เรื่องง่าย
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย
เรื่องง่ายกินกบนะ
เลี้ยงง่ายมีอึด
อืม
เดี๋ยวก็พ่นไปหาการเถอะเราบ่มีแพะกบเหรอ
คือมันเขากิน
อืม
คือมันกิน ไป แล้วก็ไอ้ คุณอุปริยะก็ว่า งานลุงจะมีค่าตัวเท่านั้นเท่านี้นะ
อืม
งานลุงสองแสนสามแสนสี่แสนเนี่ยเราก็ว่าไป
อืม
มันอยู่ในการระหว่าง กำลัง พูดคุยพิจารณาไม่รู้เขาจะจ้างบ่จ้าง
อืม อืม เออ
ข่าวมันออกไปแบบ
เขาไปเอาไปข่าวก่อนแหละ
อืม
เออส่วนไทยรัฐนะ
เห็นคนอิจฉาหลาย
เออเออ
ก็จะไทยรัฐแล้วข่าวทุกช่องเลยว่าคุณอุบไปออกนะ
เออ
จริงๆน่ะงานมันไม่ได้เข้ามา
เออ
โอ้กินข้าวกับยังสวัสดีค่ะ
ดูครับมากินข้าว
เอาเจ้าบัวมาให้จ้ำ เอฟซีเอาถุงดำมาช่วย
ขยะ
เดี๋ยวหนูติดป้ายว่าแยกอันนี้เป็นขวดน้ำอย่างนี้นะ
ครับ
มันจะได้ไม่เปื้อน
เขาจะแยกให้บ่
ครับ
เนาะ
เขาจะแยกให้บ่
ไว้ยังหน่อยก็อัน
มาขายที่มือบ่
เพิ่งมาถามน้องไอ้ว่า
บ่
อันลุงพลมาเมื่อนี้ก็เลยมา เอฟ ซี อยากได้ลายเซ็นหั่นนะ
อ๋อครับ
ก็ฝากไอ้ยายอุ่นแน่ยายกลุ่มแน่
ครับ
ก็เลยว่า เดี๋ยวหนูสิไปมื้อนี้แหละว่ะ ป้าแตนกินข้าวยัง โอ้ยอาบอาบอาบ
ยัง ยังไม่ทัน
ลุงพันธุ์เราเป็นสายไปนอนบ่
เออมันเห็นแล้วเปิดประตูรถนะ เออ นั่นแหละถ้าคนเขาไม่เข้าเจอคนเขาแบบคือข้าวกับข้าวเนาะถ้าเขาไปเบิ่งข้าวแล้วเขามีไปเบิ่งรายละเอียดเขามีอยู่
อืมข่าว
อืม
เจ้าน่ะเขาก็ตีไปหมดแล้ว
ขออนุญาตถ่ายคู่กับอันนี้ให้เพื่อนเบิ่งเด้อลุงพล
อืม อันนี้
ครับ
ขออนุญาตถ่ายเอาตอนกินข้าวนี่แหละเท่ขนาดเลยว่ามากันไอ้ตอนลุงพลใส่ผ้าพื้นเมืองหัน
อืม
ตอนแก้เสือนะ
เออ
กับป้าแตนนะ
เออ
โอ้ยผ้าแดงนางไงวะ
ไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นนะ
อืม
เออมันมันธรรมชาติอะนะ
อืม
เออคักเลย
มันมันมันแบบ
ก็เลยว่าจะเอากระดาษเขียนให้แยกแยกขวดด้วยมันจะได้ง่ายเนาะ
ไม่ต้องไปเก๊กไปเพลอ เออ เออนั่น
แยกเก็บ
อะไรเฮอเพอมาเฝ้าเฮินเฮอ
ใช่
อ๋อแม่นเราไม่ได้บอก
ใช่ครับพี่นั่งสา
ฝาขวดก็ได้เขียนเป็นป้ายเนาะ
อ๋อ แม่น
เอาเอาไปกินข้าวแล้วผมบ่ ปิ้งปุ๊บได้นี่น่ะ
<laughs> กินกบ อย่างแซ่บเลย อันนี้ได้แจ้วเผื่อแจ้วป๋า
ถ้าเขา เขามาให้หรือมั้ง นี่ก็คนปลาบ่คนมาลุกบ่
มา อืม
คนมาลุกแกบอม
มื่นก็ลงเทพบ่หรือมื่นมัน
ไม่ภาษาอย่างเมื่อบ่ายเพื่อนกลับมา เขาอยู่เมื่ออยู่แต่ละเมื่อเนี่ย
อยู่เมืองบานแหละ
เมื่อเราไผสิเผาเฮือนเขาลงไปเต่างอย
ยังเราเข้าไปจังน้อย เขาก็พักบ้านไปจังน้อย
ฮะ ปิดเฮือนบ่
ป๋าโอเคไปเลย
ต้องกินน้ำอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยลุงกินสายสาย เออ เขาอ่ะสาย ได้ไปส่งน้องเอ๋ยอยู่นี่กะ
ไปเรียนไป
อยู่จันเพ็ญ อยู่อนามัยไออนุบาลจันเพ็ญ โอเคครับ
เขาเขาโรงเรียนหรือเปล่าลุงน่ะ
เฮาละใด
เจ้าขวบเขาหลับเริ่มหลับ
ฮะ
เขาเริ่มรับเจ้าขวบ
บอเฮาแต่เปิดเทอมเทอแรกพอแล้ว
เออ
เออ
เขาก็เบิ่งให้ไวว่ะ
ไปอยู่สองขวบเขาก็รับเลยอยู่คนน่ะสองขวบขึ้นไปก็รับ
แสดงคนเลี้ยงนี่ เก่ง
ก็โอเคอยู่
เนาะเอาได้น้อยสองขวบได้
แมนก็โอเคอยู่คู่เขาหลายอยู่ เออ แต่ว่าหลวงปู่ภูพานเพิ่นก็ไปบริจาคของเฮอตลอดนะเพิ่นก็เอาไปเฮอตลอด พวกของใช้ของเนี่ยนักเรียนหลายเป็นร้อยคนไหนหันนะ คู่ก็โอ้เป็นเศร้ากว่า โอเคเดี๋ยวตามไปตะง่อยพุ่นละ
ครับ
ครับผม ขายยังครับมื้อนี้
อาคาม เอฟ ซี ตามหา
ผ้าคามใช่ผ้าคามมาแต่ใส่ครับ
นครพนมมาเลยพี่
นครพนม
จ้ะ
ป้าแล้วนอนใส่
ออกมา กลับไปนอนที่บ้าน
บ้านอยู่ใส่
อยู่อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมบ้านที่อาชีพปริศนาที่ทำไส้เดือนตุ๊กแกน่ะ
อ๋อไปกลับเลยบ่ครับ
ค่ะหนูต้องกลับเพราะว่าลูกหนูพิการเป็นใบ้หูหนวก
ป้า
หนูก็เลยต้อง
อ๋อต้องต้องไปครับ
ค่ะ
นึกว่าผมมาป้าไก่เติบ
บ่ายสามโมง โอ้ยนั่งรถชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงนะ
พ่อน่ะ
ร้อยกว่าโล
ป
ใจเท่าไหนมามาเลขมาถึงหรือเปล่าของมาฝาก
ู ยอมรับเลย
เออก็ได้ขายกับจาก
ไปครับ
YouTube แล้วก็ไอ้
โอเค
เอฟ ซี ลุงพลนี่แหละที่เขาสนับสนุนนะ
ครับครับ โอเค
เมื่อวานก็ไปเอาผ้าย้อมเปลือกไม้กับกลุ่มแม่บ้าน
ครับครับผม
เอ้ย
รอป้าถอนนี่มีผ้าคลุมไหล่ฝากยายกุ้งยายกลม
ครับ ครับ อ่ะครับวันนี้ลุงพลลงไปเตางอยนะครับ
แต่พี่ที่เลือดน้ำมันคอยน่ะ
ก็ได้ เริ่มเฮ้ยสายๆยังมาเฮ้อะ
โอ้ยคงไปมีแล้ว
มีมีได้ตั้งเจอว่าละมาเมื่อกี้นี่แบบเอ้าลืมพอดีมาเอาของ
ได้น้ำมันได้ไหมนี่
เอากับข้าวมาส่งแม่ก็เลยมาเดี๋ยวเอามาเฮ้อะเอามาเฮ้อะ
เออ
จ้าเดี๋ยว สายมาอยู่หรอครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่น้องแค่นี้ก่อนเดี๋ยวตามไป เดี๋ยวไปต่อ ลุงพลอยู่เตางอยครับผมครับสวัสดีครับ
เออตีลูกพลอยู่เฮ้อเดี๋ยวนี้